บันนี้เป็นวันที่7มกราคม2568เป็นวันที่5ที่ข้าพเจ้านางสาวพระเว้นนานันภูพักดีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุภบาลีและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจาริยบูชาแดกุบา,าจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและดึกได้มีสามาธิจดจ่อในอัคคบราพยัญชนะอย่างต่อเน,นื่องได้เทิน บทสวดชุมนุมเพาวราสมันตาจักรวาลสุอัตาคันชันตุเทวตาสัทธรมังมุนีราชาสูนันตุสักขโมขทางสักเคกามีจรูเปคิริคาราตาเถจันตาริเควิมานีทีเปรัตเถจะกาเมตารุวะนาคาหานเนเคหาวัตถุมหิเกเตกุมาจะยันตุเทวาชรัทะราวิสัม เมยังขาดคันทมพาติทัานตาสันติเกยังมูนิวราวัจจะนางสาทาโวเมสุนันตุธรรมสวนาการุอะยมพัทันตาธรรมสวนาการุอะยมพัทันตาธรรมสวนาการุอะยมพัทันตาบุตรบูชาพระรัตนตาอิมมินาสกาเลนะพุทังอภิปูชยามีอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามีอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามีบทกาพระรัตนตาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทังภควันตังอภิวาเทมิสวะคะตภะตาธรรมโมสัน ทรมังอนามาะมาสามีสุปฏิปันโนภาวตัวสาวกาสังโคสั้งคัง,คงนะมามีบทส,สวด นามะกาสิทธิคาถานนโมตัสสะภาวะตัวรหัสตัสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภาวะตัวรหัสตัสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภาวะตัวรหัสตัสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสารณะขามะนะปาฐะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาฐานนติ สาระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิมีหตุสัพพทานะที่ม <arts kişi> <av ac> <yelled> ีสาระนังอัญยังธทมโมมีสาระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิมีหตุสัพพทานะที่มีสาระนังอัญยังสังโฆมีสาระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิมีหตุสัพพทาพิธานุสติอิตธิปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูนันุตโรปุริสธรรมสาราติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภวาติ ธรรมานุสติสวาคาโตวาตาธรรมโมสันติติโกะกาลิโกเอหิมปัสสิโกปนัญญิโกปจตังเวทีเตโพวินยูหีติสังฆานุสติสุปฏิปันโนภาโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปันโนภาโตสาวะสังโฆยานาปฏิปันโนภาโตสาวะสังโฆสามิจิปฏิปันโนภาโตสาวะสังโฆยะถีทางจัตตาริปุริสายุคราณีอัถปุริสายุคราเอสะพ่โตสาวะสร้างโฆอาหูเนยโยปะหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกัลนีโยอนุตตะังปุนังเขตตังโลกาสาติรัตนสูตรยานีถาภูตานิสมาคัตตานิ ภมานิวายานิวะอันตาริเคสัพเพวภูตาสุมาณาพวันตุอัโพโถปิสักกัจจะสุนันตูภาสิตังตันสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกะโรทัมนุสิยาปชายะทิวาจารถจะหารติเยพระริงตัสมาหินเนราคาถาอัปปมันตายยังกิตจ,จิตวิตตังอิทาวาหุรังวาสัเคสุวายังรัตนานงปณีตังนับ โนสมังอัตติตาทาคาเตนะอิทธรรมปีพุทเทตะระนางปณีตังเอเตนะสัจจสัจเจนะสุวรรณทิโหตุดขยังวิราคังอามตังปณีตังยะทนะคาสังยะมุนีสัพมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมันทีกิจจิ ธรมปีธรมเมรตานางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยํพุทธะเสโทปริวันนะยีสุจิตสมาธิมานันตาริกันนามะหูสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชติอีธรมปีธรมเมรตานางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุขาราอัฏฐะตังปัสตตาาจตาริเอตานิยุคา ยุคานิโหติเตทขิเนยาสุขตสะสาวกาเอเตสทุทินานิมหพาราณิอิทธรมปิดสเคระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปสุปยุตามะนาสาทันเหนนิกามิโนโคตมะสาสนำหีเตปติปปต,ตาอามะตังวิคันหละลัทามุต ทานิพุติพุชัปมานาอิทัพปิสังเคลตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยถธิท่าขีโรปธาวิงสิโตสิยาจัดภูตุมพิพา,พาติพิอสัมปะกัมปิโยตับภูทูปะมังสัมปุริสังวาธมิโยอริยสัจจานิเอ,เ,อเวจปะปัสสัต ติอิธรรมปีสังเครรตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวตถิโหตูเยอ,อริยะสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีรับปนเนะสุเทสิตานิกิจจปิเตโหติ ภูสัมปมันตานาเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเคละตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหาวส,าาสักทศนะสัมปทายะต,ตยสูธรรมมาชะหิตาภวันติสก,กายะทิฐิวิกิจจิชิตันจัดสีลำพะตังวาปีทะยะทันติกิจจิจะตุหหาปาเยหิจะวิปามุตโตชะ จาพิฐานา้มนิอภัมพโพกตุงอิทธรรมปีสังเคละตะนานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตูกิจจาปีโสกมังกะโลปิปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอภัมโพโุตสะปะชิปสะทายะอภัมพาตาทิฐัปัทฐานสะวุตตาอิทธรรมปีสังเคละตะนานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตู วานนำประคุมเทย่าธาผูสิตตังเคคิิมมหามะนมาเสปัทมังสมิงคิมเฮตาทูปะมังธรรมวรังอเทสยยนิพานะคามิประมังหิตายอิทามปิพุทธเทระตางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรโวรัญยุวะรโทวารหะโรอนุตตรธรรมวรังอเทสอเทสัยอิทรมปี พุทธเถรัตนัางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางปูรานางณวังนันนันตทธิสัมภพวังวิรัตจิตตายติเกภะวสมิงเตขีนะพีชาอวิรุหิชันทานิพันติทีรายะทัายัมปัติโปอิธรรมปีสังเครัตนัางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุญาณีถาภูตานิสสะ มาคตานิสกุมานิวายานิวะอันตาริเคตตทถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนมัสสามมาสุวรรทติโหตุยานีถาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตาริเคตตาถาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนมัสสามะมาสุวรรทติโหตุยานิถาภูตานิสัมมาคตานิ กุม,มานิวายานิวาอันตาลิเคตหาคาตังเทวมนุษสัปุชิตังสักขังนามาสามนุษสุวันธถิโหตุอานาณติญปริตสัพพโรคะวิมุตโตสัพพะสันตาปวชิตโตสัพพะเวรมะติกันโตนิพุตโตจ่กตุวังภวะสัพพีติโยวิชวัชชนตุสัพพโรโควินสัสตุมาเตภวันตันพระวั วันตาลายโยสุขีคีคายุโกภาวะอภิวาธน์ศีลิสะนิจังหุทะถทาปัจจาย,ยโนจัตตารธาูธรรมวัฒนาอายุวนันนสุขังพรัง